ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
โอ้ยต้องบอกนะคะ ถ้าใครผิวอย่างแจ็ค ผิวหมองคล้ำผิว
โอ้ย
โอ้โหตัวอย่างตัวอย่าง
พัง ต้องปรึกษาคนนี้เลยขอต้อนรับนาตาลีเดวิสค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนาตาลี
สวัสดีครับนาตาลีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนาตาลีขาวโบ๊ะใช้คำนี้ดีกว่า
ขาว
คุณขาว
อันนี้เป็น before อันนี้เป็น
ขาว
after
ไม่คุณขาวโบ๊ะจริงๆเพราะว่าผมรู้ว่างานอีเวนต์คุณก็เยอะการแข่งรถคุณก็เยอะ
อืม
แข่งรถเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่อ
ด้วย
โอ้
วาน
ไม่
จากเชียงใหม่
ดูแลผิวพรรณยังไงวะพี่
ก็คือก่อนอื่นคือด้วยความคือจริง ๆ แล้วเนี่ยคือด้วยเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ <laughs>
เผ่า
อืม
ก็คือจะค่อนข้างขาวอยู่แล้ว
พันธุ์เลยนะ
แต่ว่าจะเป็นขาวเหลือง
อืมอืม
อันนี้แข่งที่ไหน
ที่เชียงใหม่ค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็จะแข่งปีละ
โอ้โห
5-6 สนาม เดี๋ยวต่อไปไปที่บุรีรัมย์
ครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะกติกาคือยังไงแข่งให้คือขับให้เร็วขับให้ถึง
ใช่ค่ะขับเอาให้เร็วให้ชนะให้ได้ใช่ค่ะ
กติกายังเหมือนเดิมเอาให้ชนะเอาให้ถึง
เออเออเออ
ใช่
เท่เนาะผู้หญิงแล้วแบบ
<laughs> แล้วเมื่อวานนี้ได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
เท่
เท่อะ
เมื่อวานได้ที่ 6 ค่ะ
โอ้โ
โอ้โห
ใช
ห
ก็คือไม่ต้องบอกว่าแข่งกับผู้ชายด้วยใช่ไหม
่ ใช่มีผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยค่ะ
ซึ่งที่หกนี่เก่งมากนะ
เฮ้ยแล้วคุณ
ก็รถก็จะประมาณ10
พี่
คัน
ไม่มีความไม่มีต่อมเสียวแล้วในร่างกาย
ไม่
ต่อมกลัวตายไม่มี
ค่ะ ไม่ค่ะ เต็มที่แต่ก็ต้องไม่ประมาทค่ะเหมือนกันขับรถบนถนน
อ่าอ่า
ยังมีกลัวตายบ้างไหม
ไม่ค่ะเพราะคือรถด้วยตัวรถแล้วก็ตัวชุดแข่งทุกอย่าง
ไม่มีแล้ว
safety มากมั่นใจใช่แข่งมา 6 ปีแล้ว
อ๋อมัน safe หมด เหยียบเท่าไหร่ เหยียบทีนึงเท่าไหร่ความเร็ว
เครื่อง 1,500ก็จะได้ประมาณ 160
โอ้160 โอ้
หมายถึงว่าการันตีว่าถ้าเครื่องรถคว่ำก็ฉันรอด
ใช่ ไม่เป็นไรใช่แน่นอน
ไม่เราอยู่ที่ฝีมือด้วยคือก่อนที่
อ่า
ก็นี่ไง
จะมาขับเราต้องฝึกอย่าง
เจอ
ใช่ต้อง
ดี
แดดเจอสภาพอากาศหลากห่ลายมากก็โอเค
ฝึกค่ะ ใช ใช่ค่ะยังไปแข่งรถทีนี่ก็คือ
ค่ะ
3 วันเต็มๆศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือ โอ้โห แบบเมื่อวันเสาร์คือร้อนมาก
ครับ
อืม
แล้วก็ พกตัวนี้ไปทานด้วยคือจะติดตัวไว้ตลอด
ค่ะ
แล้วมันทานง่ายอะค่ะ
ครับ
L-CYSTEINE-C PLUS ก็คือ
ครับ
ทานแค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นจะทานพร้อมอาหารก็ได้หรือว่าก่อนนอนก็ได้
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ ทั้งหมดก็จะมีส่วนผสมทั้งหมด 8 ตัวนะคะ แต่ว่าตัวที่เด่นๆเลยคือ L-cysteine บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินว่าเอ๊ะ
ครับ
L-cysteine คืออะไร
ครับ
อือฮึ
คือเป็นสารตั้งต้นนะคะ ในการที่จะผลิตคอลลาเจนใน
ครับ
อืม
ร่างกายของเรานะคะ แล้วก็เป็นกลูตาไทโอนด้วยนะคะผลิตขึ้นมาจากตับ
ค่ะ
บางคนบอกว่าเอ๊ะกลูตาไทโอนไม่ใช่ฉีดอย่างเดียวได้เหรอ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นวิธีที่ปลอดภัยด้วยอย่างตัว
อืม
L-cysteine เนี่ยเขาจะไปอยู่ในตับไปกระตุ้นตับนะคะ ให้สร้างตัวกลูตาไทโอนขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติมาจากร่างกายของเราจริง
อือฮึ
ๆไม่ใช่เป็นสารเคมีที่ใส่เข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัย
ครับ
100%แล้วก็มี GMP ด้วยแล้วก็อย.เรียบร้อย
เห็นว่านาตาลีเคยตับเกือบพัง
ใช่ เพราะว่าคือ
เกิดอะไรขึ้น
ยังไงคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยความที่ว่าพอเราตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยเราทานวิตามินเยอะขึ้น
อ่า
อือฮึ
บางที วันหนึ่งแบบ 5-6 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยบางอย่างมันก็รู้สึกว่าเรามันมากเกินไป
ครับ
ก็เลยพยายามหาอะไรที่รวมอยู่ในเม็ดเดียว
อืม
แล้วก็เป็นตัวที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็จะมีพวก ซิงค์นะคะโคเอนไซม์
ค่ะ
Q10 หรือว่า
อืม
สารสกัดจากโรสแมรี่แล้วก็เปลือกสน เพราะฉะนั้น
ครับ
อือฮึ
แต่ละตัวที่เราเคยได้ยินเนี่ยก็เป็นอะไรที่ปกป้องผิวเราจากแสงแดดอย่างตัวเปลือกสนเนี่ยนะคะ ก็จะปกป้องเราอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
เหมือนว่าเราจอดรถไว้กลางแจ้งนะคะใน
ครับ
ครับ
ลานจอดรถอะไรเงี้ยแล้วเราเข้าไปนั่งในรถ
อือฮึ
เราจะรู้สึกเลยว่าหุยมันร้อนเผาตัวเปลือกสนเนี่ยจะช่วยปกป้องผิวเราจากอุณหภูมิแล้วก็จาก
อ่า
อืม
ไอร้อนต่างๆ
อือฮึ
ครับ
ค่ะใช่
แล้ว
ทานนานแค่ไหนครับถึงจะเห็นผล
เออต้องนานไหม
อย่างของนาตาลีเนี่ยคือทาน ที่เริ่มเห็นผลไม่ใช่บอกโอ้โหเห็นผล 100% ภายใน 3 วัน 5 วันอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่า
อ่า
ใช้เวลาประมาณ 14 วันก็ประมาณ 2 อาทิตย์
ครับ
อือหือ
อย่างกล่องนึงเนี่ยค่ะก็คือจะทานได้ 1 เดือน
ครับ
ใช่ก็จะมี 30 เม็ดก็แผงก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะในกล่องมึงก็จะมี3แผง
อืม
อืม
ใช่ค่ะก็ทานได้เลย
อืม ผิวอย่างแจ็คล่ะคะ
ได้หมดจริงๆทานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้วแต่ว่าผิวไม่สม่ำเสมอไม่กระจ่าง
ครับผม
นั่นไงแจ็คเลย
ใส
มันค้ำไง
ใช่
ทั้งพุงทั้ง
ทานได้
ก่อนอาหารหรือว่า
ก้นใช่ไหม
พร้อมอาหารหรือว่าก่อนนอนใช่หรือว่าคนที่ผิวคล้ำ
พร้อมอาหาร ได้ เดี๋ยวจัดพี่
ครับ
แล้วอยากมีผิวที่สว่างขึ้นกระจ่างใสขึ้นหรือว่ามีอย่างตัวซิงค์นะคะในนี้จะมีซิงค์ด้วยซิงค์เนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่วยในเรื่องของพวกรอยอักเสบรอยแผลเป็นของบางคนชอบแบบแกะสิวอุ้ยอดไม่ได้ที่จะบีบเมื่อก่อนเคยเป็นคนหนึ่งที่โอ้โหแบบเห็นสิวแล้วต้องบีบใช่
ค่ะ อืม มันมือนะอืม
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันดูแลเราได้ในเรื่องของหลุมสิวไม่ต้องไปเลเซอร์ให้ผิวแบบบางลงด้วยนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ทานตัวนี้ได้เลยผู้หญิงผู้ชายทานได้หมด
ค่ะ
ค่ะ
แจ็คคะจัดเลยลูก
อย่าง ผมทานแน่นอนแต่อย่างนี้คุณก็ต้องมีไปแนะนำเพื่อนๆในซูบ้าเพราะเขาเต้นซูบ้าคุณอ้นอยู่
จัดเลยแจ็ค ใช่ ใช่ต้องแนะนำแต่ว่าจะบอกว่าก่อนที่เราจะไปแนะนำเนี่ยเมื่อก่อนคือโดนแดดเป็น
อืม
sunburn อย่างนี้เลย
โอ
โอ้โ
ค่ะ
้
ห
หนักมากแล้วคือพอเป็นนะคะหลังจากนั้นคือมันยังไม่ทันไม่คือยังไม่ได้ดำเลยทันที
อ่าฮะ
มันจะเป็นช่วงที่ว่าลอกก่อน
ไม่
เหมือนตอนเด็กๆแจ็ค
ดูดิ
แสบ
เคยเล่นไหมที่เอากาวลาเท็กซ์มาทามือแล้วลอก
เออ มันจะลอก
เป็นอย่างนั้นเลย
เนี่ยดูดิหลังขนาดนี้ข้างหน้าจะขนาดไหน
จริงเป็นอย่างนี้เลย
โอ้โห
เป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าไม่กล้าเอารูปให้ดูเพราะมันน่าเกลียดมากจริงเหมือนแผนที่เลยค่ะ
ๆกลายเป็นตุ๊กแก
โอ้โห
ใช่คือลอกอย่างไง
คุณ
นี่ไง
เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยจริงๆเป็นอย่างนี้เลย
เออ ไม่ปกติอะฝรั่งลูกครึ่งอะเวลาตากแดดอะมักจะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะเนี่ยแล้ว
ใช่
อืม
จมูกกับหน้าผากนะเหมือนเป็นส่วนที่สูงที่สุดของใบหน้าที่โดนแดดเต็มๆอย่างโดนไฟในสตูอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเต็มเหนียว
ครับ
เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะจากคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาดูนะครับ L-CYSTEINE-C PLUS เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทานเพื่อ
สำหรับการดูแลผิวนะคะไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
แค่ขาวอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการดูแลผิวเรื่องความกระจ่างใสนะคะไม่ว่าจะเป็นสิวเป็นฝ้านะคะแล้วก็จุดด่างดำต่างๆก็จะทำให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ
ครับ
อือหือ
นะฮะ คุณผู้ชมวันนี้เขาจะมีโปรโมชั่นมาให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ 2 กล่อง
ใช่ ค่ะ ใช่
นะครับปกติอยู่ที่ 6,000 ใช่ไหม
ปกติใช่ค่ะ L-CYSTEINE-C PLUS นะคะปกติอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะในราคา2 กล่อง 2 กล่องแต่ว่าตอนนี้ลดให้เลยนะคะเหลือ 2,990 บาทเท่านั้นแล้วก็พิเศษนะคะสำหรับ
อืม
69 สายแรกก็คือรับไปเลยเป็นเซตอย่างนี้เลยนะคะ3 กล่องก็เหลือกล่องนึงไม่ถึง
ค่ะ
1,000 บาทด้วยซ้ำนะคะเบอร์โทรมาเลยนะคะที่เบอร์ 021263199 ค่ะ
ค่ะหรือว่า
อืม
แล้วก็มี
Line
Line ก็ได้ใช่
ไลน์
ID
ค่ะ well_shop นะคะรับบัตรเครดิตแล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านเลย
เยี่ยมครับ
ค่ะ
นะครับ
เลิศค่ะจะได้สวยๆหล่อๆกัน
ใช่
3199 ค่ะคุ้มมากค่ะก็
021263199
ต้องใช้นะ
เหลือกล่องหนึ่งประมาณ900 บาท
คุณต้องโทรแล้วล่ะแจ็ค
ทานได้อันนี้คือทานได้3
ผมต้องใช้แหละ
เดือนเลยเซตนี้
เพื่อผิวผมได้ครับ
แจ็คต้องโทรแล้วล่ะ
ใช่คือทานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอย่างของนาตาลีอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีโดนแดดมากๆจะรู้สึกว่าเดี๋ยวขี้แมลงวันขึ้นเดี๋ยวไฝขึ้นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคือด้วยยีนเรามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีโอกาสเป็นมะเร็งผิวหนังอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะคะ
อืม
อืม
ค่ะซึ่งปกติเนี่ยเคยทานหลายๆยี่ห้อ
เออ
ใช่ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็น เป็นเม็ดหรือคือแม้กระทั่งแบบไปฉีดผิวอะไรเงี้ยเป็นให้
ครับ
อืม
วิตามินอะไรเงี้ยก็เคยแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราได้ทานอะไรเข้าไปโดยที่ว่ามันมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
อือหือ
จริงๆก็ น่าจะรู้สึกว่าเราปลอดภัยมากกว่าก็ถือว่า
นี่
ค่ะ
ตอบโจทย์
ใช่แล้วครับผมนี่ของดีของคุณเลย
ตอบโจทย์นาตาลี
ใช
ครับผ่ม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถนะครับ
ใช่ค่ะ
L-CYSTEINE-C
C+ ค่ะใช่มีในนี้มีวิตามินซีด้วยเมื่อกลูตาไทโอนทำงานกับวิตามินซีก็แน่นอนส่งผลเรื่องผิวอยู่
PLUS
อือหือ
แล้วค่ะใช่บางคนอาจจะบอกโอ๊ยฉันไม่ได้ทำงานออกแดดก็ไม่จำเป็นต้องทานไหมแต่ว่าจริงๆแล้วบางคนไม่ทราบแม้กระทั่งแสงจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าแสงไฟในออฟฟิศธรรมดาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
เหรอ เออ เอ๊ะหรือว่าคนส่วนใหญ่หน้าพังเพราะเล่นมือถือ
เล่นมือถือเยอะ
จริง
ใช่ไหมคุณเล่นไลน์ใช่ป่ะเฮ้ยอันนี้
จริงพี่
เป็นนะ
แสงไง
เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก
ใช่ ถ้าตอนคืนไหนเล่นโทรศัพท์เยอะตื่นมาจะรู้สึกเลยว่าหน้ามัน
ใช่
ตื่นมาแล้วหน้าไม่
โอ้โห
bright จริงๆใช่ค่ะ
ด่วนเลยฮะ L-CYSTEINE-C PLUS คุณผู้ชมปกติ 2 กล่อง
โปรโมชั่นใช่ค่ะปกติ2กล่องนะคะราคา 6,000 บาทวันนี้พิเศษสำหรับชาวตื่นมาคุยเลยนะคะก็เหลือนะคะ 2,990 บาทเท่านั้นพิเศษสำหรับ69สายแรกนะคะรับฟรีไปเลยอีก1กล่องค่ะ
ผิวจะได้ใสๆดูเด็กแบบนี้
ใช่
02 นะครับ
ค่ะ
ขาวโบ๊ะเลย
126 3199 02 126 3199 โทรเลยนะครับ
ค่ะ ไลน์มาก็ได้นะคะที่ Well Shop ย้ำอีกครั้งหนึ่งยินดีรับบัตรเครดิตนะคะส่งฟรีถึงบ้านสวยกันไปเลยที่บ้าน
เราต้องเลิกเล่นมือถือละ
อ่า
เพราะหน้ามันจะมัน
มันส่งผลจริงๆ
เลิกได้เหรอ
มันได้มันจะ
ค่ะ
เอาจริงๆอันนี้เป็นความรู้ใหม่คุณผู้ชมจำไว้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อขอบคุณนาตา
มัน ฮะ
ขอบคุณนะคะ
ลีนะครับ
ขอบคุณครับพี่นา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตาลีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย